จะยอมไหม จะยอมให้เสียบไหม
เริ่มเริ่มเล่นมีดแล้วนะคะ
นี่ครับ อุปกรณ์ อันนี้ก็เราตอนแรกจะสั่งมีดทำครัว เราเห็นมันสวยดีเนาะไปไปมา ได้มีด พกเล่มเล็กเฉยอย่างเงี้ยนะเราชอบมีดตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆอ่ะ เราตอนอยู่มัธยมเนาะ พวกมีมีดเรื่อยเลยไปมีดออกแคมป์มั่งอะไรมั่งไปเรื่อยเฉยเนาะเราไปประเทศอังกฤษเราก็ไปซื้อมีดนะเสร็จปุ๊บสนามบินยึด
สนามบินอะไรวะประเทศอะไรวะ
สนาม จำไม่ได้ละแต่มันยึด
ประเทศอะไรไม่รู้อะ
สนามบินยึด
ไม่ให้เอามีดกลับอะ
เราบอกว่าไม่ใช่มันเป็นมีดอะไรเขาบอกนั่นแหละอันตรายนี่ไงเราก็เลยแบบ
ที่เปิดขวด
เราไปเห็นมีดสวยมาหลายเล่มแล้วเนาะ
มันเอาไปใช้เองเปล่าวะที่สนามบินอะ
ไม่รู้ตำรวจเขาไม่ใช่นะแต่นี้เรานี่มีดพกสวยไหมครับ ตอนนี้ไม่แพง
บอกว่าที่มีดอังกฤษสวยไหม
สวยนะนี่ก็สวยเนี่ยนี่สวยไหมครับ นี่เราก็ ตอนแรกเราต้องการเอามีดมาทำครัวอันนี้ก็มีดพกเล่น เรื่องของเรื่องเอาไว้เปิดขวด นะแล้วก็มันเป็นแบบ สวยดีสั่งมีดทำครัวนะแต่ได้มีดพก <laughs> ไม่ตั้งใจ ถามว่าจะยอมไหม จะยอมให้เสียบไหม โอเคครับเล่นของมีคมไม่ได้ก็คือเก็บหล่นอุ้ย
อุ้ย อุ๊ยบ้าหรือเปล่าอะ
<laughs> ไม่ เราต้อง
ตลกแล้วพี่โอ
เราพับยังพับไม่เป็นไง เราก็
บ้าไหมน่ะ
ไม่ มันมี
จะมีประกันไม่เป็นไรหรอ
แหม ดูนะ
ไม่คมเหรอ
คมดิ
ทำไมไม่บาดอ่ะ
เมื่อกี้มันพับเข้ามาไง
ถ้าบาดโยนทิ้งไปเลย
นี่ครับเก็บบ่อย เขาบอกว่าทำอย่างนี้ อุ้ย อันนี้เอาไว้สวยๆนะเก็บก่อนโอเคครับบาย